สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับอ่าเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามนะพอดีมีอ่าเพื่อนๆนะครับแฟนแฟนเพจนะฮะ คือที่จริงวันก่อนนะมีอ่าแฟนเพจท่านหนึ่งนะสอบถามมาไอตัวโปรเจคเตอร์นะโปรเจคเตอร์เป็นอัตราส่วนสี่ต่อสาม นะครับอ่าเวลาฉายแล้วอ่าภาพมันไม่เต็มจอบอกว่ามันมีขอบนะฮะแล้วก็เมื่อวานนะวันก่อนก็มีอีกท่านหนึ่งนะสอบถามเหมือนกันเลยคือโปรเจคเตอร์เป็นอัตราส่วนสี่ต่อสามนะครับเวลาเสียบกับไอตัวโน้ตบุ๊กเนี่ยคือมันจะมีขอบบนล่างอ่ามันเกิดจากอะไรสาเหตุหลักๆนะครับที่อ่ามีขอบบนล่างนะครับอันนี้ผมขอแจ้งเลยว่าคือ สัดส่วนไม่ตรงกัน นะฮะอันนี้คืออัตราส่วนคือไม่ตรงกันคืออัตราส่วนของตัวโปรเจคเตอร์กับอัตราส่วนของไอตัวซอสสัญญาณ input เนี่ยมันเป็นคนละสัดส่วนเป็นคนละอัตราส่วนกันนะฮะเวลาฉายก็คือมันจะมีขอบบนล่าง สังเกตง่ายๆนะครับผมให้แนะนำแบบนี้แล้วกันคืออย่างสมมติจอทีวี นะฮะจอทีวีทุกวันนะปัจจุบันคือจอทีวีทุกอ่าเพราะว่าน่าจะทุกทุกแบรนด์น่าจะเป็น สิบหกต่อเก้าทั้งหมดเลยเวลาเราฉายหนังหรือว่าดูหนังเนี่ยคือมันจะมีขอบบนล่างสังเกตไหมครับ สาเหตุเกิดจากอะไร สาเหตุเกิดจากอัตราส่วนมันไม่ตรงกัน สัดส่วนของไอตัวไฟล์หนังกับสัดส่วนของตัวโปรเจคเออสัดส่วนของจอทีวีมันไม่ตรงกันอ่าใช่ไหมครับตัวจอทีวีมันเป็นสิบหกต่อเก้าใช่ไหมฮะเป็นจอ widescreen นะครับอัตราส่วนสิบหกต่อเก้านะแต่ตัวไฟล์หนังมันเป็นสัดส่วน สองจุดสามห้า หรือว่า สองจุดสี่ต่อหนึ่ง นะครับมันจะเป็นจอยาวๆเป็นหนังจอยาวๆสังเกตไหมฮะเวลาฉายคือสัดส่วนไม่ตรงกันก็คือมันจะมีขอบบนล่างนะครับเป็นเรื่องปกติครับก็คือประมาณนั้นแต่ทีนี้โปรเจคเตอร์นะที่ลูกค้าถามมาก็คือมันเป็น อัตราส่วนสี่ต่อสามแต่ลูกค้าเล่นผ่านในตัวโน้ตบุ๊กนะครับซึ่งโน้ตบุ๊กผมว่าปัจจุบันก็น่าจะเป็นอัตราส่วนสิบหกต่อเก้าซะส่วนใหญ่ นะครับเมื่อเสียบสัญญาณ input นะครับก็คือเชื่อมต่อไอตัวโน้ตบุ๊กเข้าโปรเจคเตอร์เนี่ยก็คือไอตัว อ่าโปรเจคเตอร์ก็คือมันจะแสดงผลตามต้นทาง นะครับต้นทางเรามาสิบหกต่อเก้าใช่ไหมฮะ โปรเจคเตอร์ไม่ว่าจะเป็นสัดส่วนสิบหกต่ออ่าสิบหกต่อสิบ สิบหกต่อเก้า สี่ต่อสามอะไรก็แล้วแต่นะครับคือมันจะแสดงผลตามไฟล์อัตโนมัตินะตามไฟล์ต้นทางอัตโนมัติก็คือเป็นสัดส่วนสิบหกต่อเก้านะฮะเพราะฉะนั้นก็คือไอตัวภาพมันก็คือ มันย่อลงมานะครับมันก็จะมีขอบมันจะเห็นเป็นเงาบนล่างซ้ายขวาเป็นเรื่องปกติ ครับอันนี้คือเราแก้ไม่ได้เพราะว่าไอตัวอัตราส่วนของโปรเจคเตอร์นะมันไม่ตรงกับไอตัวซอสสัญญาณ นะครับก็จะมีขอบคือไอ้ตรงขอบเนี่ยคือที่จริงนะฮะถ้าเป็นงานภายนอกอาคารคือไอ้ตรงขอบที่เป็นเงาเงาอ่ะที่มันล้นจอเวลาฉายก็คือมันจะล้นจอมันจะไม่เห็นนะครับแต่ถ้าเราไปฉายเข้ากับผนัง เข้าผนังหรือว่าฉายในห้องที่มีผนังด้านหลังมีผนัง คือมันเห็นเป็นเงา นะครับเห็นเป็นเงานะครับยิ่งถ้าเป็นโปรเจคเตอร์สาม เอส ดี ก็คือมันจะเห็นเป็นเงาชัดแต่ถ้าเป็นโปรเจคเตอร์ ดี แอล พี คือไอ้ตรงเงานี่มันจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับวิธีแก้ไขก็คือยังไงถ้ามีโปรเจคเตอร์อยู่แล้วผมวิธีแก้ถ้าฉายในห้องนะฮะผมแนะนำหนึ่งหาเป็นม่านทึบแสง กำมะหยี่สีดำ หรือว่าเป็นวัสดุอะไรก็ได้นะครับ มาแปะด้านหลังจอ แปะด้านหลังจอนะเพื่อให้มันซับแสงไอ้ตรงเงาเงานี่มันก็อาจจะดำสนิทขึ้นอะไรประมาณนี้ คือที่จริงวิธีแก้ที่มันตรงจุดนะฮะที่จริงเลยก็คือเราพยายามซื้อโปรเจคเตอร์นะฮะเลือกซื้อโปรเจคเตอร์ที่เป็นอัตราส่วน เดียวกับอัตราส่วนกับซอสต้นทางอ่าก็ตอบคำถามประมาณนี้นะครับอ่าเคลียร์ข้อสงสัยก็พอดีมีอ่าหลายท่านสอบถามมานะผมว่าก็อาจจะมีหลายท่านอีกที่ยังอ่าสับสนเรื่องไอ้ตัว ตัวขอบเงานะครับ ก็คือแนะนำแบบนี้คือตอน อ่าถ้ายังไม่มีโปรเจคเตอร์ผมแนะนำให้พยายามเลือกโปรเจคเตอร์ให้ตรงกับสัดส่วนกับไฟล์ต้นทาง นะครับก็คือเอาง่ายๆคือเน้นดูหนังดูอะไรในห้องเป็น home theater นะดูในห้องความบันเทิงในห้อง ผมแนะนำให้ใช้เป็นโปรเจคเตอร์ที่เป็นอัตราส่วนที่หกต่อเก้านะครับอาจจะเป็นความละเอียดอ่า เอช ดี นะครับ Full เอช ดี หรือว่าจะเป็น สี่ เค ยู เอช ดี นะครับเพราะว่าอ่าตัวความละเอียดสามตัวเนี่ยคือมันจะเป็นอัตราส่วน สิบหกต่อเก้า นะครับก็คือจะใช้กับจอ สิบหกต่อเก้า ได้พอดีนะเวลาฉายก็คือจะไม่มีเงา เพื่อนสมาชิกแฟนเพจนะครับติดขัดข้อมูลการใช้ โปรเจคเตอร์นะครับติดขัดการใช้งานนะครับก็ คอมเมนต์สอบถามหรือว่าทักมาใน inbox ก็ได้นะครับอะไรที่ผมพอจะแนะนำได้ก็จะแนะนำนะครับ